สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วน เตรียมเพิ่มปุ่มใหม่8 กุมภาพันธ์เราชนะปุ่มที่ไม่มีใครอยากใช้ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับ7 ล้านคนแล้ว ลงทะเบียนเราชนะเพิ่มปุ่มให้กด8 กุมภาพันธ์เมื่อเจอตัดสิทธิ์ข่าวของวันที่30 มกราคม 64นะครับ ยอดลงทะเบียนเราชนะเริ่มอืดวันที่2เพิ่มแค่ 200,000 รวมยอด2วันแรก7 ล้านคน คลังพร้อมประกาศได้สิทธิ์5 กุมภาพันธ์นี้ พร้อมเตรียมปุ่มทบทวนสิทธิ์กรณีถูกตัดสิทธิ์ให้กดวันที่8 กุมภาพันธ์วันที่30 มกราคม 2564 นางสาวกุลยา ตันติเตมิทผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าการเปิดรับลงทะเบียนโครงการเราชนะเป็นวันที่2 30 มกราคม 64ผ่านทางเว็บไซต์ www.raochana.com ว่าณเวลา 16.00 น.หรือ 4 โมงเย็นมียอดผู้ลงทะเบียนเพิ่มขึ้นเพียง 200,000 คน ประชาชนเริ่มลงทะเบียนลดลงจากวันแรกเนื่องจากได้มีการลงทะเบียนกันในวันแรกเป็นส่วนใหญ่และเป็นวันหยุดราชการอาจจะเลือกไปลงทะเบียนวันอื่นได้เพราะกระทรวงการคลังเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 เมื่อรวมยอดผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะในช่วง 2 วันแรกจะมียอดล่าสุดอยู่ที่ 7 ล้านคน โดยวันที่ 29 มกราคม 2564 ที่เปิดให้ลงทะเบียนวันแรกจนถึงเวลา 23.00 น.มีผู้ลงทะเบียนรวม 6.8 ล้านคน ถือว่าสูงกว่าที่กระทรวงการคลังคาดการเอาไว้ โดยหลังจากนี้กระทรวงการคลังจะใช้เวลาตรวจสอบคุณสมบัติ ว่าเข้าข่ายจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ก่อนเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นางสาวกุลยากล่าวต่อว่าในจำนวนกลุ่มผู้ลงทะเบียนช่วง 2 วันแรกทั้ง 7 ล้านคนจะสามารถตรวจสอบว่าได้สิทธิ์หรือไม่พร้อมกันในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ โดยระบบจะแจ้งชัดเจนในกรณีที่ไม่ได้สิทธิ์ไม่ได้เพราะอะไรเช่นอายุต่ำกว่า 18 ปีเป็นผู้มีเงินได้เกิน 300,000 บาทต่อปีซึ่งข้อมูลนี้จะโต้แย้งไม่ได้เพราะเป็นเงินได้ที่ยื่นผ่านกรมสรรพากรเอง อย่างไรก็ตาม หากกลุ่มที่ไม่ได้สิทธิ์ยังยืนยันว่าการตรวจสอบข้อมูลไม่ถูกต้อง ระบบก็จะมีการเปิดปุ่มให้แจ้งทบทวนสิทธิ์อีกครั้ง ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ เช่นเดียวกัน โดยผู้ไม่ได้สิทธิ์ทั้งกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังและกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้พร้อมกัน นี่นะครับ ใครอายุต่ำกว่า 18 หรือมีรายได้เกิน 300,000 อะไรพวกนี้นะครับ เขาบอกแล้วนะครับว่าโต้แย้งไม่ได้ เพราะว่าท่านเป็นคนยื่นเองนะครับ ถ้าท่านบอกว่าท่านไม่ได้มีรายได้ 300,000 เดี๋ยวท่านก็จะซวยอีกนะครับ เดี๋ยวจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จ ไม่แน่เดี๋ยวจะโดนสรรพากรตรวจสอบอีกวุ่นวายหนักกว่าเดิม ภาพรวมการลงทะเบียนเราชนะ เป็นไปด้วยความราบรื่น เนื่องจากระบบมีการตอบข้อมูลผู้ลงทะเบียนชัดเจน ในกรณีที่กรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง ก็จะได้รับข้อความสั้น SMS แจ้งเตือน ให้ลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง ไม่เกินวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 เช่น การกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน กรอกชื่อโดยสลับตัวอักษร และพยัญชนะไม่ถูกต้อง ผู้ลงทะเบียนก็สามารถกลับไปแก้ไขให้ตรงจุดที่ผิดพลาด โดยข้อมูลที่พบว่าประชาชนกรอกผิดมากที่สุดก็คือ เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน ที่มีอักษรภาษาอังกฤษ 2 ตัวและตัวเลข ก็จะกรอกเลข 0 แทนตัว O เป็นต้น วันที่ 8 กุมภานะครับ จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ปุ่มนี้ไม่มีใครอยากจะได้นะครับ แต่ถ้าถึงคราวที่ถูกตัดสิทธิ์มันก็จำเป็นต้องใช้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็คงไม่มีใครอยากจะเหลียวมองนะครับ ปุ่มนี้ แล้วนี่ก็ยังมีข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุแล้วก็ท่านผู้พิการนะครับ ตอนนี้กระทรวงพม.มีมาตรการช่วยเหลือแล้วนะครับ จากไทยรัฐออนไลน์นะครับ ข่าวของวันที่ 30 มกราคม 64 รัฐดูแลกลุ่มเปราะบาง เป็นพี่เลี้ยงเราชนะ เตรียมเงินกู้ปลอดดอกเบี้ย นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลเผย รัฐบาลดูแลกลุ่มเปราะบาง พม.เข้าเป็นพี่เลี้ยงลงทะเบียนเราชนะ เตรียมเงินกู้ปลอดดอกเบี้ย ช่วยผู้สูงอายุ ผู้พิการเพื่อประกอบอาชีพ ประชาชนสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 1300 วันที่ 30 มกราคม นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของคนทุกกลุ่ม ซึ่งรัฐบาลได้ออกมาตรการเยียวยาเป็นระยะระยะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน ล่าสุดได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะไปแล้ว เมื่อวานนี้เป็นวันแรก มีประชาชนมาลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์หลายล้านคน อย่างไรก็ตามต่อข้อกังวลถึงกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนว่าจะลงทะเบียนอย่างไร ทางกระทรวงการคลังแจ้งว่าจะเปิดให้ประชาชนกลุ่มนี้ไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารของรัฐได้ทุกสาขา คือธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และก็ธนาคารกรุงไทย ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ส่วนรูปแบบการใช้เงินอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา และสำหรับกลุ่มเปราะบางอาทิ ผู้สูงอายุและผู้พิการ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ หรือกระทรวงพม.ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ และประสานเครือข่ายอาสาสมัครร่วม ลงพื้นที่ปูพรมระดับหมู่บ้านทำการประชาสัมพันธ์ และอำนวยความสะดวกให้คนกลุ่มนี้เข้าถึงสิทธิโครงการเราชนะ อีกทั้งทางกระทรวงได้เตรียมมาตรการช่วยเหลือรองรับ กรณีไม่ได้รับสิทธิ์ไว้ด้วย เห็นไหมครับ ท่านลงทะเบียนแล้ว ถ้าสุดท้ายท่านไม่ผ่านนะครับ ไม่ว่ากรณีใด ๆนะครับ ท่านจุติได้มีการเตรียมมาตรการช่วยเหลือรองรับไว้กรณีนี้แล้วนะครับ แต่ตามข่าวยังไม่ได้บอกว่าจะช่วยเหลือเป็นอะไรนะครับ ถ้าผมรู้ผมจะรีบมาบอกท่านผู้ชมโดยทันทีเลยนะครับ และเริ่มโครงการพม.รถปันสุข สู่ชุมชน ซึ่งเป็นรถที่จะกระจายของใช้ที่จำเป็นสู่ชุมชนที่เดือดร้อนอย่างมากจากโควิด -19 ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 28 จังหวัด ที่สบค.ได้กำหนดไว้ก่อนหน้า พร้อมไปกับรถปันสุข เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ทำการประเมิน สภาพครอบครัวกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้คำแนะนำช่องทางการหารายได้ และการช่วยเหลือด้านสวัสดิการตามภารกิจของกระทรวง อาทิเงินสงเคราะห์เงินทุนประกอบอาชีพ นางสาวรัชดากล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ประสบปัญหาในการประกอบอาชีพ เนื่องจากผลกระทบจากโควิด -19 ทางกระทรวงพัฒนาสังคมได้เตรียมสินเชื่อปลอดดอกเบี้ยไว้ เพื่อช่วยเหลือด้านสภาพคล่องผ่านกองทุนผู้สูงอายุ และกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ โดยผู้สูงอายุสามารถขอกู้เพื่อประกอบอาชีพรายละไม่เกิน 30,000 บาท 3 ปีแรกไม่คิดดอกเบี้ย ต้องมีผู้ค้ำประกัน ส่วนผู้พิการขอกู้ฉุกเฉินเพื่อประกอบอาชีพรายละไม่เกิน 10,000 บาท ไม่มีดอกเบี้ย ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ยังมีการปล่อยสินเชื่อเงื่อนไขอื่นๆ ซึ่งประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่พัฒนาสังคมจังหวัดหรือโทร 1300 เกี่ยวกับการกู้เงินของท่านผู้สูงอายุ 30,000 บาทกับท่านผู้พิการ 10,000 บาทนี้นะครับ ผมก็เคยทำคลิปสอนเอาไว้นะครับ ท่านก็ไปดูย้อนในคลิปเก่าๆได้นะครับ ถ้าเดี๋ยวผมไม่ลืมผมจะเอาลิงก์มาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ท่านก็คลิกเข้าไปดูได้เช่นกัน หรือไม่ท่านก็ใช้โทรเอานี้นะครับ 1300 สายด่วนพม.นะครับบริการดีมากนะครับเรียกว่าท่านอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเมื่อท่านโทรไปนะครับเขาเต็มใจจะอธิบายให้ท่านทุกเรื่องนะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่รับโทรศัพท์ด้านนี้นะครับเขาน่าจะได้รับการอบรมมาอย่างดีนะครับพูดจาดีทุกคนนะครับท่านก็ไปสอบถามรายละเอียดกับเบอร์นี้ได้เลยนะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ